ไม่สดเหรอ
สวัสดีครับ ผมช่างธีนะครับ ก็ วันนี้เรา มาสรุป งานซ่อมนะครับ ตัวนี้อาการที่เขามาเนี่ยก็คือเครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องเนี่ยมันทำงานแต่ว่าภาพมันไม่ขึ้น นะครับ ก็ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นเครื่อง Lenovo นะครับ สิ่งที่แก้ไปก็คือตัว BIOS มันนะครับ อยู่ตรงนี้มันมีปัญหาก็ต้อง อถอดออกไปแฟลชใหม่ นะครับ ตอนนี้เครื่องก็สามารถเปิดใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม นี่ครับ ก็ ตัวนี้จบที่การแฟลช BIOS นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ คนไหนมีเครื่องนะครับ ที่มันมีอาการประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอามา ลองส่งซ่อมดูก่อนก็ได้นะครับ ลองให้เช็คดูก่อนว่าอาการเนี่ยมันเกิดจากอะไร บางที ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้จอเสียนะครับ อาจจะเป็นที่ในส่วนอื่น ก็สามารถเอามาส่ง ได้ทุกสาขาเลยนะครับ ห้าสาขา ก็วันนี้สรุปงานสั้นๆนะครับงั้นเดี๋ยวช่างธีก็ขอตัวจบคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ
เอาที่แชร์มาไม่มีจริงด้วยหัวเนี่ย